มาเจ้าวันนี้ยายดาวจะพามา ย่างปลาสามตัว ป้าดาวใส่อัน ตีย่างย่างไว้ก่อนเนาะมันนานสุก อันนี้ปลาทูเจ้า เอาใส่เกลือแล้วก็เอาไปตากแดดเนาะใส่เกลือน้อยๆหมอกเอาทัดเนี่ยก็ อันนี้ปลาคล้ายๆปลาซ่อนนะเจ้าปลามันอย่างวะป้าดาวเอาหัวมันออกหมดเนาะ เพราะว่าป้าดาวบ่ชอบกินหัวปลาไอ้เนี่ย เวลามีหัวปลาแล้วก็อันมันเข้าในอันตีย่างนี่ปะได้ ตัดออกดีกว่าเนาะ มันจะมีที่กินเจ้าหัวปลาเราเนี่ย ซื้อปลาสดมาเนาะแล้วก็เอาใส่เกลือก็ล้างสะอาดแล้วก็ ทาเกลือไปตากแดดเจ้า ตากสักสองสามแดน ป้าดาวเอามาย่างกับกระทะมันจะปะติดกระทะอีนี่ ปลาย่างปลาย่าง ปลาปิ้งเจ้าปลาปิ้ง ปิ้งกับกระทะเนาะ กระทะนี่นะ มันเป็นกระทะไฟฟ้า มันจะมีสองใบเนาะ คนบ้านเก่าเปิดหูเนาะ อันนี้เป็นกระทะย่าง แล้วอีกใบหนึ่งเป็นกระทะ ต้มต้มแกงแกงมันจะมีสุดหนึ่งแล้วสองใบ ที่นี่ตัวกระทะ มันเป็นไฟฟ้ามันก็มันเสีย เสียปลั๊กตีเสียปลั๊กมันเสียนะป้าดาวก็เอาตีย่างมาย่างกับอันเตาแก๊สอีไง หม้อซุปก็มีอยู่ไหนฮะเจ้าสักวันก็จะมาต้มซุปให้ดูเนาะ เอาแกงเอาอย่างได้หมดเลยมันจะมีสองใบมันเป็นหม้อไฟฟ้าเจ้าเนี่ย นี่เป็นหม้อย่างหม้อย่างก็คือหม้อย่างเนาะ บ้านเฮาก็มีขายแล้วเจ้าเป็นชุด ถ้าตัวไฟฟ้ามันเสียเฮาก็เอาหม้อต้มหมดนั่นมาแยะมาทำกับเตาแก๊สได้เพราะมันเป็นเหล็กอะเจ้า แรกๆนั่นมันก็บัดติดกระทะนะเพราะตีเขือบนี่มันยังดีอยู่พอใจไปนานๆหลายเดือนเขาเอาไปคัดกับสกอตใบกะผอยเล็กกะตีเขือบนี่มันก็จะรุดอีกะเห็นนะตีขาวๆมันเนี่ยรุดที่นี่เขาก็ย่างป่าย่างอย่างมันก็จะติด ที่นี่ก็ใจวิธีเอาป่าไปตากแดดเดี๋ยวก่อนสักสองแดดแล้วก็เอามาย่าง ถ้าแดดแรงๆก็วันเดียวเจ้าแล้วแต่ <coughs> ทีนี้เอามาย่างมันก็บัดติดกระทะเมืองนอกมันมีใบตองเนาะจะเอามาพันตองแล้วเอาไปปิ้งกับเตาถ่านมันยากมันทำบัดได้อะเจ้าก็เรียกกับควันอู้ควันอุ้มมากันเนาะมันเป็นกระทะไฟฟ้าที่แรกๆนั่นนะนี่แหละบางคนคอมเมนต์โอ้อยากได้นะเป็นกระทะจะได้น่ะกระทะไฟฟ้านี่แหละเจ้าตอนย่างตอนที่ไฟเขาซื้อมาใหม่ๆเขาย่างกับไฟฟ้าได้อีเนี่ยกระทะนี่นะเอาไปใส่หม้อของเปิ่นนั่นนะทีนี้หม้อหม้อเสียบนั่นมันเสียเนาะตัวไฟฟ้ามันเสียเขาก็เอานี่กะเอามาใส่กับเตาแก๊สได้มันเป็นเหล็กนี่ <laughs> นี่แหละซื้อมาทำมาย่างกันดูเจ้าป่าเนาะโอ้ป่าบ้านเฮาเหมาะขนาดปลาดุกปลาหลิมปลาดุกปลาซ่อนป่านี่มันคล้ายๆเนื้อปลาซ่อนนะเจ้าหัวมันก็คล้ายๆหัวปลาซ่อนนั่นแหละนี่นะนึ่งแล้วปลาดาวสอบเอาอันนี่นึ่งว่ะย่างแล้วปลาดาวสอบเอาไปกินกับข้าวเนี่ยมันหอม ตัวเดียวป้าดาวก็อิ่มแล้วนี่ มันก็ตัวมันก็ใหญ่เนาะมันจะมีไส้ใหญ่กว่านี้ก็มีแล้ว ไส้ตัวหมกปลาทูนี่นะ นี่ปลาทูนี่ป้าดาวเลือกเอาไส้กลางๆเนาะ ต้องย่างไฟอ่อนๆเจ้าพ่อป้าดาวเอาเกล็ดมันออกเนาะป้าดาวเคาะเอาเกล็ดมันออกหมดเลยป่าแล้วนี่มันมีเกล็ดนี่ แต่เวลาย่างก็ก่อยๆย่างอะเจ้า ย่างไฟอ่อนๆใจเย็นๆเนี่ยกะ จะรีบมาได้ก็เดี๋ยวป่ามันจะไหม้ แล้วมันก็จะไปซุกในเนี่ยกันเนาะป่ามันมามีเกล็ด เพราะว่าเอาเกล็ดมันออกเนาะ เพราะว่าเอาเกล็ดมันออกอีกอะ เวลาย่างป่าทำขี้ป้าดาวหรือเอาป่าใส่กระทะไว้ก่อนเหรอย่างไก่จะสุกก่อนอะ ถึงจะกดกล้องกดคลิปเอียกอะ ซื้อมาทำกันดูเจ้าเนาะ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าย่างป่าสามตัว มีน้ำพริกด้วยเนาะ น้ำพริกแจ่ว ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ